สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนการทำสไลด์ Presentation ด้วย Z.ai นะครับ สามารถแก้ไขได้ด้วยนะครับ มาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ขั้นแรกนะครับก็มาที่ตัว Google นะครับ พิมพ์ไปนะครับ Z.ai สั้นๆแบบนี้นะครับ จากนั้นกด Enter นะครับ Google ก็จะพามาที่เว็บนะครับ ทำการลงชื่อเข้าใช้นะครับ นี่นะครับ ผมลงชื่อด้วยบัญชี Google เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมานะครับ ถ้าเราจะทำสไลด์นะครับ ไม่ยากครับวิธีการแค่กดคำว่า ai slide นี่นะครับ จากนั้นพิมพ์สิ่งที่เราต้องการไปนะครับ ว่าต้องการอะไรเช่นสมมติการเลี้ยง สัตว์ ฟันแท้ ประมาณนี้ จากนั้นเราก็ enter นะครับ AI ก็ทำการค้นหาจากเว็บต่างๆทำสไลด์ให้กับเรานะครับ แต่มันใช้เวลานานนะครับ อาจจะผมจะพามาดูที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับ นี่นะครับ ตัวอย่างนะครับ ผมว่าทำได้สวยงามแล้วก็รายละเอียดดีมากเลยนะครับ การทำงานคือเขาจะไปค้นจาก ข้อมูลจากเว็บให้เรานะครับ แล้วก็จะเอาข้อมูลจากเว็บเนี่ยมาประมวลผลให้กับเรานะครับ ซึ่ง สวยงามนะครับผมพิมพ์พร้อมสั้นๆแค่นี้นะครับว่าการสร้างเว็บแอปด้วย Apps Script นะครับเนี่ยสั้นๆแค่นี้จากนั้นเขาก็ให้ AI จัดการให้เราหมดแล้วเห็นไหมครับเนี่ย ที่เข้าอยู่คือค้นเว็บเยอะมากเลยนะครับนี่แล้วเขาก็ ฉันได้สร้างรายละเอียดนี่นะครับ บอกแล้วมีอะไรบ้างนี่นะครับ เป็นรายละเอียดเว็บอ่าเห็นไหมครับ นี่นะครับ อยู่ด้านนี้ กด edit แก้ไขได้ด้วยนะครับสำหรับตัวข้อความเนี่ย ถ้าเราจะต้องการไหนเช่นสมมติผมลองเติมเลขอ่าเห็นไหมครับเนี่ยเติมข้อมูลได้ด้วย แต่เขาทำมาดีนะครับ คือเขาจะเป็น ใช้โค้ดเขียนนะครับ นี่ให้แล้วกับเรานะครับ แต่เราจะมองเห็นหน้าพรีวิวเป็นอย่างนี้นะครับ ถือว่าทำได้ดีแล้วก็สวยงามนะครับรายละเอียดครบถ้วน ถ้าเราจะเล่นอ่ะแล้วก็มากด play นะครับกด play เล่นได้นะครับ มันก็จะเห็นเป็นหน้าสไลด์ presentation เลยนะครับ นี่นะครับ ออกแบบ โอ้สวยงามเลยนะครับ ผมว่าแล้วก็รายละเอียดเนื้อหาถือว่าครบถ้วนดีเลยนะครับ ทีนี้นะครับ ก็ สามารถแชร์ข้อมูลไปใช้ได้นะครับ กดแชร์นะครับ แชร์ ทีนี้เดี๋ยวผม ปึ๊บอันนี้ดูเต็มจอนะครับ นี่มาหน้านี้ ปึ๊บย้อนกลับมา มาดูที่แชร์นะครับ เห็นไหมครับ Export ได้หลายไฟล์เลยครับ ทั้ง พี ดี เอฟ จะเป็นลิงก์ไปได้เลย หรือว่าจะอ่า PowerPoint อ่ะสมมติผมลอง Export เป็น PowerPoint นะครับ ซึ่งแอปที่ทำ Presentation บางตัวนี้ก็คือทำสวยแต่ไม่ยอมให้โหลดนะครับ อันนี้ผมใช้เวอร์ชันฟรีด้วยนะครับ อ่าเดี๋ยวดูนะครับว่าจะโหลดได้หรือไม่นะครับ แต่สามารถแชร์ขึ้น แชร์ไปที่เว็บ ว่าไป Facebook ไปอะไรเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ได้ ก็ถือว่าช่วยเราได้ทำงานไวขึ้นเลยครับ ขนาดผมเขียนพร้อมไม่เยอะนะครับ นิดเดียวเองไม่ถึงไม่ถึงบรรทัดด้วยนะครับ แต่เขาทำให้เราออกมาได้ดีขนาดนี้เลยนะครับ แล้วภาษาไทยก็ไม่เพี้ยนด้วยนะครับ เนี่ยที่ผมชอบตรงนี้นะครับ ซึ่งบางแอปนี่คือยังได้แค่ภาษาอังกฤษอยู่แต่ภาษาไทยคือจะเพี้ยนเพี้ยนนะครับ อ่ะนี่นะครับอ่ะสมมติเป็น PowerPoint กดดาวน์โหลดนะครับ อ่าเรามาดูไฟล์กันนะครับ ว่าเมื่อโหลดเป็น PowerPoint แล้วจะใช้ได้หรือไม่นะครับ กดแก้ไขได้นะครับ ใช้ได้นะครับ โอ้โห ก็แนะนำเลยนะครับ สำหรับตัว Z.ai นะครับ ถือว่าดีมีประโยชน์มากเลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ